Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำ ยำมะระจีนนะคะ ใส่เห็ดโคนน้อยเนาะ มา ดู เครื่องปรุงนะคะ ว่าพี่อ้อยจะใช้อะไรเนาะ อันนี้มีหอมใหญ่นะคะ กับมะนาวนะคะ หอมใหญ่กับมะนาวเนาะ แล้วตรงนี้เป็นมะระจีนนะคะ แล้วก็เห็ดโคนน้อย ขึ่นช่ายพี่อ้อยเน้นก้านนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนู พี่อ้อยจะใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว2ช้อน ใส่ปรุงรสนะคะ ตามต้องการนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยจะไม่บอกนะคะว่า อันนี้ต้องใช้เท่าไหร่ อันนี้ต้องใช้เท่าไหร่ และจะต้องใส่อะไรยังไงเนาะ เพราะว่า บางคนทานไม่เหมือนกันนะคะ รสชาติเนาะ จะต่างกัน พี่อ้อยใช้อีคั่วนะคะ ใช้เป็นอีคั่วเนาะ วันนี้ใช้ซองสีฟ้านะคะ ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้หวานมาก แค่ตัดเค็มนิดๆเอง นิดเดียว มะนาวค่ะ ตัวเห็ดโคนน้อยนะคะ กับมะระเนาะ พี่อ้อยก็เอาไปลวกนะคะ ลวกไม่ต้องนานนะคะ ลวกแค่พอให้เขาสะดุ้ง แต่เห็ดโคนน้อยต้องสุกหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาเป็นเชื้อ นะคะ ถ้าไม่สุกเดี๋ยวเกิด เป็นเชื้อราเป็นอะไรไม่ดีเนาะ พี่อ้อยเอาพริกลงก่อนเพราะว่าต้องการได้ความเผ็ดจากพริกออกมานะคะ ตรงนี้จะทำให้เข้มข้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่พวกผักพวกอะไรลงไปแล้วเขาจะจืดนะ พี่อ้อยทำทานเองนะ ไม่ซีเรียสเรื่อง เอ๊ะ ทำไมต้องยกช้อนอันนี้ขึ้นไปชิมอะไรประมาณนั้นนะคะ <laughs> พี่อ้อยทำให้ดูเฉยๆเนาะ เติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ รสจะได้ไม่แหลม ใส่หอมใหญ่ก่อนนะ ไม่รู้นะพี่อ้อยยำ พี่อ้อยจะชอบใส่พวกหอม หัวหอมก่อนนะคะ ลืมแครอท <laughs> ลวกแครอทเอาไว้ พี่อ้อยไม่ว่าจะทำขายหรือว่าทำทานเองนะ พี่อ้อยก็ชอบแบบเนี้ย ชอบให้เขาดูสวยงาม มันบอกไม่ถูกเนาะ คือใจเราชอบอะ บางคนบอก ทำไมต้องไปเสียเวลาตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย คือไม่นะคะ จานก็ปิ้ง เห็นไหมตรงนี้นะคะ จะทานกับข้าวก็ได้ ทานเล่นก็ได้เนาะเนี่ยค่ะ เห็ดโคนน้อย ถ้าเราไม่รีบเก็บเนาะ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าปล่อยเขายาวมากๆ เขาก็จะเน่า เราก็ต้องรีบเก็บก่อนใช่ ถั่วทอดนะคะ จะไม่ พี่อ้อยจะไม่ใส่ลงไปเนาะ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปเขาจะเหนียวนะคะ พี่อ้อยจะใช้แบบเวลาทาน ก็จะเอาถั่วใส่ถ้วยไว้ต่างหาก ประมาณนี้เลย ยำมะระจีน ใส่เห็ดโคนน้อย ถั่วทอดเอาไว้ก็ <laughs> ถั่วทอดเอาไว้ก็เหลือแค่นี้เอง เดี๋ยวต้องทอดใหม่ เพราะว่าพี่อ้อยจะใช้แบบ2อย่างนะคะ ถ้าสมมุติว่า ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็จะใช้เป็นถั่วคั่วนะคะ ถ้าเป็นถั่วทอดเนี่ยพี่อ้อยจะทานกับพวกข้าวต้มนะคะ เน้นผักนะคะ จะเห็นว่าพี่อ้อยน้ำตาลลงมาก เพราะว่าพี่อ้อยจะทานแบบนี้นะคะ จะทานผัก แล้วก็ เน้นพวกมะระเนาะ เมื่อวานลูกชายเข้าออฟฟิศลืม สั่งมะระขี้นกไปเขาลืมนะคะ ก็ไม่ได้มา ก็พอดีในตู้มีมะระจีนเก็บเอาไว้ลูกหนึ่ง ประมาณนี้เลย <laughs> ช่วงนี้พี่อ้อยจะเน้นเห็ดเนาะ จะมีทั้งเห็ดนางฟ้า เห็ดโคนน้อย เพราะว่าเราดูแลเองเนาะ ซื้อ ก้อนเห็ดเข้ามาแล้วก็ เอามาดูแลเองนะคะ ให้น้ำให้อะไรเขา พี่อ้อยคิดว่าถ้าเอาใจใส่เนาะ เราก็จะเก็บทานได้นานๆ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ยำมะระจีนนะคะ ใส่เห็ดโคนน้อยนะคะ แล้วก็มีถั่วทอดเนาะ เดี๋ยวเวลาทานนะคะ ก็จะคำต่อคำนะคะ ก็เหมือนกับตักยำ แล้วก็ตักถั่ว ตักยำ แล้วก็ตักถั่วเนาะ เพราะว่าใส่ลงไปแล้วเขาจะเหนียวนะคะ แล้วก็แฉะๆไม่อร่อยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ง่ายๆนะคะ แต่ทุกอย่างเราต้องเตรียมไว้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ พี่อ้อยขอตอบเป็นสติกเกอร์ก่อนเนาะ รอให้พี่อ้อยผ่าตากลับมาก่อน แล้วก็ ช่วงนี้ยังออกไปไหนไม่ได้เนาะ ก็ถ้าผ่าตาแล้วอะไรแล้ว พี่อ้อยก็อาจจะตอบคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าพี่อ้อยใช้แท็บเล็ตเครื่องใหญ่ ถ้าวันไหนที่เห็นว่าพี่อ้อยตอบคอมเมนต์แสดงว่าพี่อ้อยใช้แท็บเล็ตนะคะ ถ้าวันไหนแท็บเล็ตไม่ว่างพี่อ้อยก็จะใช้เครื่องเล็กเนาะ ก็จะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ลืมอีกแล้ว ฝากช่องน้องซีนะคะ ช่องไฮซีเนาะ ฝากช่องหลานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ